ครับผม <coughs> ละพี่น้องนะครับ ที่ผมมานี่ก็มาหาเสียชาติ ชชนะศักดิ์หรือถอน ไม่อดแต่ที่นอนนะครับ มาลื้อไอ้โรงแรมที่นี่ และอุปกรณ์พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ เป็นทรัพย์สมบัติของชชนะศักดิ์หมด เพราะว่าเหมาแล้วเซ็นสัญญาแล้ว สามารถเก็บได้ ทุกอย่างเลย นี่ครับ ถังดับเพลิงนี่มันยังใช้ได้นะจริงๆ ผมเอาไปก็ได้นี่ เพราะว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของชชนะศักดิ์ไปแล้ว มันใช้ได้ทั้งหมดเลย โอ้โห โรงแรม เป็นโรงแรมเก่าครับพี่น้อง โรงแรมเก่า โรงแรมห่าง แต่อุปกรณ์เนี่ยใช้ได้แบบ ดูสิ ตู้เสื้อผ้า ทำไมมันวางเวงอย่างนี้ ใช่พี่น้องเบิ้งครับ แต่ยานเว้ย เนี่ยพวกเตียงพวกอะไรพวกนี้เก็บได้หมดเลยครับ แม้กระทั่งโต๊ะเครื่องแป้งพวกนี้ ใช้ได้หมด ถ้ารื้อได้ก็คือรื้อเอาไป ทำประโยชน์อยู่บ้าน กรอบไฟพวกนี้รื้อได้หมดเลยครับ ตู้เสื้อผ้าก็ยังดีอยู่ เนี่ยพวกเหล็กพวกนี้ก็ใช้ได้หมดเลย เป็นสิทธิ์ของชชนะศักดิ์ไปแล้ว ผ้าม่าน ที่นอนนี่ พร้อมผ้าปู แต่ก็คงจะทิ้งแหละพี่น้องนะครับ แมคโครตีทิ้งหมดแหละ เวลาผมมาทำงานผมก็มาทำแบบเนี้ย ก็อยู่กันแบบเนี้ย ครับ ดูดิ อันนี้มันหมดอายุยังวะ คาดว่าน่าจะยังนะ
ไป ปล่อยเครื่องอัดใหม่ก็ได้
ตอนนี้ทีมงานกำลัง เอ๊ะ น้ำมันไม่ไหลเนี่ย
น้ำมันเนี่ยปั๊มมันอยู่นี่แหละ
มันต้องต่อเอาเนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้แหละ เป็นหลังที่ ต้องใช้ ความชำนาญ มากๆเลยแหละ เพราะว่า หลังนี้มัน6ชั้น มันสูงเกินความสามารถของรถแบ็คโฮ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังนี้เนี่ย ต้องเอารถแบ็คโฮตัวเล็กๆที่มันมีน้ำหนัก ไม่มากขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วสกัดให้มันลงมา สกัดให้มันต่ำลงมาต่ำลงมาต่ำลงมา แต่ว่าตอนจะเอาขึ้นเนี่ยต้องใช้รถเคนต้องจ้างรถเคนมายกรถแบ็คโฮเล็กขึ้นไป ยกขึ้นไปยกขึ้นไปแล้วไปตั้งบนฝ้าเพดาน พอไปตั้งปุ๊บเราก็สกัดสกัดถอยหลังสกัดให้มันตกลงมามันจะตกลงมาทีละชั้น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 ต่ำลงมาเรื่อย ตรงนี้6 เดือนครับพี่น้อง โอ้ย4 เดือน4 เดือน เขาให้เวลา4 เดือน
นู่นอีกหลังหนึ่งข้างหลังด้านนู้นอีกหลังหนึ่ง
ตามสัญญาข้างหลังอีกหลังหนึ่ง โอ้โหแม่ง เหล็กไม่ใช่น้อยๆได้นี่จะบอกเลยเนี่ยอยู่เนี่ย
เด้คุณช่าง สระว่ายน้ำไหม
ทีมง
นี่ไง
านชชนะศักดิ์ เสียชาติครับเสียชาติ
ตัวอีกนี่คืนนี่
เอาดิเล่นน้ำ
น้ำใสมากเลยครับ
มีสระน้ำด้วยนะครับเป็นโรงแรมเก่าโรงแรมร้างครับพี่น้องครับ
โบพญานาคครับเนี่ย
ใช่ไหม
พี่หมดนั่นเลยนะครับ
เอ้าทำไมมันมีไอ้ที่จับปลาด้วยเขาเลี้ยงปลาเหรอหรือยังไง โอ้โหพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นส่วนของแม่บ้านที่เก็บของหรือเปล่า เอา10 ล้อมาใส่เอาเลยของพี่น้อง หลายครับ ไม้ไผ่นี่ไม่ให้ยายแหลมเอาไปทำบั้งไฟไม่ดีเหรอเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรไม้ไผ่ตัวเนี้ย ใช้ประโยชน์ได้ แปลกดี อันนี้จะเป็นส่วนของแม่บ้านที่เก็บพวกไอ้นั่นนะพี่น้องเก็บพวก ผ้าปูพื้นอะไรพวกนี้ เวลาเขาไปทำความสะอาดห้อง เนี่ยยังมีอยู่เลย ครับยังใหม่อยู่เลย ยังไม่ได้ใช้ด้วยเนี่ย ครับ ยังไม่ได้ใช้ <laughs> สเปรย์ดับกลิ่น แม่บ้านเขาเอาไว้นะ มีแต่ของใช้ได้ นี่แหละที่ผมก็เก็บของเก่าอย่างนี้แหละพี่น้องไปใช่ไอ้อยู่ ทุ่งนาเสียชาติเขาเป็นคน เอาไปให้ครับพี่น้องครับ เนี่ยใช้ได้เป็นสเปรย์ดับกลิ่นโอ้ใบกะเพรา กาแฟก็มี แต่ก็คงจะหมดอายุไปแล้วล่ะไทยพี่น้องเบิ้งนะอย่าไปคิดอย่างไรนะครับ อย่าไปบอกว่าโอ้ยของเก่าอย่าไปแตะอย่าไปจับ มันบ่มีอย่าง เพราะว่าผมรื้อตึกนี่ ผมใช้แมคโครรื้อนะครับพูดนะ พวกผ้าม่านเก่าพวก ไม้พวกนี้ก็รื้อได้นะครับรื้อ <coughs> ไปทำประโยชน์ได้ ปลั๊กไฟพัดลมพวกนี้ก็ใช่หมดครับ เนี่ย ผมรื้อได้เลยนี่รื้อไปเก็บได้เลยนี่ เนี่ย โอ้โห งานนี้เสียชาติ โกยอีกแล้วครับท่าน เพราะอะไร เอ้าเขาไปไหนกันหมดแล้ว ยิ่งวังเวงอยู่ ทำการรื้อครับพี่น้องครับทำการรื้อ หลังนี้รื้อทิ้ง ไดน้ำ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แน่นอนนี่ ไดโวตัวเนี้ย ไม่น่าจะเสีย ใหม่เอี่ยมเลย นี่ก็ไดปั้นน้ำครับ101 101ผมเลิกงานแล้วผมก็คงจะมานอนนี่แหละพี่น้องมื้อนี้นะครับมานอนที่นี่โอ้ ท่อน้ำ เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับพี่น้องครับจะค่อยพอกันกับคำมอสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ยังมีอีกเยอะที่ต้องเก็บเอารถ10 ล้อมาใส่ก็ไม่หมดครับพี่น้องครับ มันเป็นสมบัติของเสียชาติหมดเลย เสียชาติก็เป็นเพื่อนกันกับผม เพราะว่าช่วงที่ ผมลำบากผมก็ติดต่อเสียชาติบ่ได้นะครับต่างคนก็ต่างมีปัญหาช่วงนั้น ก็เลยติดต่อกันไม่ได้ โอ้นี่เขาก็เอาพวก โต๊ะพวกเตียงอะไรออกไปหมดตู้เสื้อผ้ายังดีอยู่เลย โอเคครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมสวัสดีครับ